หนึ่งสามสิว่าไหน
กะยา กะยา
อืม
สิบอก เอฟ ซี เกตูซื้อสามหนึ่ง
เอาน้องเกดฝาก เอฟ ซี บาทนี่ว่าอยู่ทางช่อง YouTube หรือว่าอยู่ทางเพจ Facebook หรือว่าอยู่
ช่องยังช่องยัง
ให้ไปติดตามอยู่ไส
ทางเลี้ยว ฝากให้เพิ่นเข้าไปติดตาม
ติดตามเพจจ้า สร้างมาใหม่ น้องเกดพารวยจ้ะ
น้องเกดพารวย
แล้วก็ทาง Facebook
YouTube บ่มี
ทาง Facebook ค่ะ วรา
ทาง
วราพรสาวดี
ครับ
ทาง YouTube เกดพารวย
เจ๊ตู่ตอนนี้เป็นมนทการคนเดิมอยู่อนาคตค่อยจะน้องเกดพารวยน่ะล่ะบอกคนตามน้องเกดพารวย
อืม อืม น้องเกดพารวยทาง Facebook
ขอเบิ่งอีกจักนิดหนึ่งตัวเลข
มาอาจารย์ใดบัดนี้
พ่อไปพี่น้องบ้านนี้เมื่อเราไป
อาจารย์
อืม
เตี้ยนเตี้ยเด้ผู้ใดบ่ทันได้
เตี้ย เตี้ยนเตี้ย
อาจารย์เตี้ยได้แล้ว
บอกว่าท่าน
ตัวเก่า
เลข
ได้
บ่อาจารย์เตี้ย
ผีอำเด้อาจารย์เตี้ยน่ะ
เลขผีอำ
โอ้ผีอำเล่ายังมือเว้นเนาะ
จ้าขอบใจมากจ้า อาจารย์เตี้ยใช่ไหมอาจารย์เตี้ยมาปล่อย
แล้วเราเมียแล้ว
อ้าว
เอา
ไปใส่ล่ะ อ้าว
บอนั่นรถ
เมียแล้ว
ไปนี่บ่
แล้วจอดอยู่นั่น
เมียแล้ว
เอาขอบคุณพี่น้องนะครับ
เอานี่
ขอบคุณพี่น้องนะครับผม
โอ้ยคนละว่ารถคือจอดอยู่นี่อยู่คนละเลี้ยวบ่เอาเด้อผู้ใดอยากผู้ใดอยากอำกันนะ
เจ้ายังอำบ่เจ๊
บ่
ได้ละเสร็จแล้ว
ปล่อยบ่อยากอำเอา
โอ้แม่นยังล่ะ
อืม
เอาแล้วไปทางนั้น
เอาพี่น้องต่อด้วยนะครับ จากน้องเกียรติแล้วก็เป็นเลข
เซียนเตี้ยผีอำ
อาจารย์เตี้ยเซียนเตี้ยนะครับ เอาเลขผีอำอย่างเดียวเนาะเซียนเนาะ
พี่อำอย่างเดียวเนาะ
อืมอย่างเดียวเอาแขนแขนแจนแจนเลยนะครับ
ได้ได้ครับ ครับ
เอามันเป็นยังไงผีอำบอกให้ฟังเบิ่งกันน่ะเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะเซียนเตี้ย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ ยอยากให้สุผู้สุคนไปถือเบิ่งเด้อ
โอ้ย
ผีอำ <laughs> ว่าผีอำมันเป็นยังไง
มันเป็นตาย่านหรือเป็นตาตาย
โอ้คันคนบ่เคยก็เป็นตาย้า
ให้เว้ากันซื่อ
เราซื่อๆ
นอยู่
ๆเป็นตาย่าน
นี่ถอติ
แต่ว่าตอนที่ถืออำน่ะเป็นตาตายครับ
อืม
คันคนตั้งตัวนี้ครับคันคนตั้งสติบ่เป็นเนี่ยโอ้ผมว่าคือจังเจ้าของสิตายเนาะ
ครับ อื
ค่ะ
ครับ
ม
ในลักษณะของมันนี่คือเฮานอนซื่อๆเนี่ย
ครับ
แม่บ้านเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะเพิ่นลงไปเฮ็ดงานอยู่ข้างล่าง
ครับ ครับ
นอนอยู่ชั้นเทิงแต่ว่าพอเรารู้สึกตัวขึ้นมานี่มันแบบเครื่องหลับเครื่องตื่นแต่ว่าเฮาฮ้องบ่ออกฮ้องบ่ออกแล้วบัดนี้มือแขนขาเฮานี่กระดุกกระดิกบ่ได้มีแต่อาๆๆแต่ว่าในสมองนี่เฮาเฮายังมีความคิดอยู่ว่าถืออำแท้ๆเด้อว่า
ครับ
บัดนี้ในในความคิด แต่ว่าเฮาฮ้องบ่ออกซื่อ
ครับ
ครับเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ยินเฮ็ดจั่งใดก็เว้าบ่ออก แต่ว่าหูนี่จั่งได้ยินเสียงคนเว้าอยู่ข้างล่างอยู่ เสียงคุยกันเรื่องการเรื่องงานยังเว้ากันอยู่เนาะ
ครับ
เพราะว่าก็เคยถือมาอำมาแล้วเที่ยหนึ่งก็เลยรู้นะ
ครับ
เออก็เลยตั้งสติได้ครับพอตั้งสติได้ก็ได้ว่านึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละเนาะ
ครับ
ครับเฮาก็สวดมนต์
อืม
สวดมนต์ คันบ่ออกก็สิสวดอยู่หั่นน่ะคิดว่า
อืม
แต่ว่าพอสวดนะโมสามจบ เพิ่นก็ออกไปเลย เพิ่นก็ออกไปค่อยๆคลายออกไปแต่ว่าไปเนี่ย สองสามคนย่างออกไปแล้ว
ครับ
เห็นแต่หลัง เขาบ่เห็นหน้าเพิ่นหรอกทั้งนั้น แต่ว่าคนสุดท้ายนี่เป็นแม่ยิ่ง คนสุดท้ายเป็นแม่ยิ่งเพิ่นก็สิไปคือกันแต่ว่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นขึ้นมาได้ ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟ้าวไปบัดนี้ก็เลยคว้าแขนเพิ่นเนี่ย ในความรู้สึกนะบ่แม่นว่าลุกเด้ในความรู้สึกที่ว่าเนี่ยเฮาคือจังเครื่องหลับเครื่องตื่นนี่ครับฝันเหมือนกับฝันนี่แหละ คว้าแขนเพิ่น ก็เลยถามเพิ่น ด้วยความที่ว่าเฮายังคิดถึงพ่อถึงแม่ที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเฮาก็เลยถามเพิ่นว่าเห็นพ่อกับแม่ข่อยบ่ว่าซั่นว่า เพิ่นก็บอกว่าหือ บ่เห็นเพิ่นก็บอกว่าบ่เห็น พอเพิ่นว่าบ่เห็นเนี่ยเพิ่นก็คือจังสิฟ้าวหนีเนี่ยล่ะ เพิ่นก็เลยสิหนีเพิ่นก็เพิ่นก็เลยสิไป บัดนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็เลยถามเพิ่นว่าเลขออกตัวใด บัดนี้ เพิ่นก็กำลังสิย่างไปเพิ่นก็หันมาบอกอยู่นะ หันมาบอก สองเจ็ดห้าว่าซั่นว่า
อืม
ครับ
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้าตัวเดียวคอรอ
เม็ดเดียวขอรอนี่บ่
เม็ดเดียวคอรอแล้วก็ไปเลยบัดนี้หายแวบไปเลย
โอ้
บัดนี้เฮาก็มึนจ้าวขึ้นมาแบบ โล่งเลยบัดนี้เว้าออกบัดนี้ตื่นขึ้นมาเมียแอแลแบบว่ากระดุกกระดิกบ่ได้ไหม พยายามที่สิลุกกับลุกบ่ได้นี่ไหม เนี่ยเพราะว่าพอเพิ่นเว้ามาจังซั่นพอเพิ่นไปเพิ่นเนี่ยเฮาจังค่อย เอ่ยออกมาได้บัดนี้เว้าออกมาได้
ครับ
ลุกตึงตั้งขึ้นพอดีแม่บ้านเพิ่นขึ้นมาก็ได้เว้าสู่เพิ่นฟัง ทั้งขมทั้งยุงทั้ง นั่นอยู่หน้าก็บ่ได้ล้างเว้าสู่เพิ่นฟังแต่ว่ายังบ่ได้ปล่อย ก็เลยมา หา พ่อแม่พี่น้องนี่นะก็เลยมาปล่อยออก
เลขผีอำเพิ่น
ในความรู้สึกว่ามันเป็นจังไดผีอำ
อืม
แม่นคันผู้ใดบ่เคยอำเนี่ย ก็สิเป็นตาย้านอยู่เด้
อืม
เออเพราะว่าเฮาอ้าปากบ่ได้
ครับ
อะเออเออเออ
ไผเว้าหยังได้ยินหมด
เออ
อืม
ได้ยินเบิด
แต่ติงบ่ได้
เออได้ยินเบิดอยู่ข้างล่างเนี่ยเพิ่นเว้ากันเรื่องการเรื่องงานเนี่ยเฮาได้ยินเบิด
เพิ่นโซ
เสียอย่างแต่ว่าแขนเฮากระดุกกระดิกบ่ได้เด้คือจังเฮาอยู่ซื่อๆนี่เหมือนกับเพิ่นมาทับเฮาอะทับเฮาไว้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ คันคนบ่เคยก็สิว่าตายแน่ๆกูประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าวันนี้ พอเพิ่นไปแล้วโล่งเพราะว่าก็เคยถือเที่ยหนึ่งแล้ว
อืม
ครั้งแรกที่ถือน่ะตั้งยี่สิบ สามสิบปีที่แล้วนั่นล่ะแต่ว่า ก็ในช่วงนั้นก็คิดคือกันล่ะว่า สงสัยสิ จักสิเฮ็ดจั่งใดวะงวดนั้น ก็เลยเฮ็ดคือกันนี่ล่ะสวดมนต์นี่คือกันนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นยังค่อยไป งวดนั้นเพิ่นก็ถืออยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อ หลาย เพราะว่าช่วงนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่บอกเพิ่นเพิ่นบอกตัวเดียวล่ะงวดนั้น
เป็นค่ายกันนี่ล่ะติ
อืมคล้ายๆกันครับ โอ้นี่ครั้งที่สองนี่ เพราะว่าหาโอกาส แบบนี้บ่ได้ง่ายๆเพราะว่าโดนๆเพิ่นสิมาบอกเที่ย
ครับ
อืม
เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าสิมายามใดเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดบ่เนาะเพิ่นมายามใดก็นั่นแต่ว่าอยู่เรือนก็มีของปกปักรักษาหลายอยู่เพิ่นคือขึ้นไปได้ก็ยังบ่รู้คือกัน
อืม
อ้อ
ไปให้โชค
อืม
แม่นบ่
อืมไปให้โชคเฮา
เพิ่นไปบอก
อืม
โชคเพิ่นไปให้โชค
อ่ะตัวเลขมานี่
ครับ
ตัวเลขผีอำเอาเด็ดๆเลยพี่น้อง
ครับ
เด็ดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เลขผี
แม่นอยู่สอง
แมันบ่
เปี้ยนหน้าเปี้ยนหน้าเปี้ยนหน้ามุมนี้เอา
เจ็ดห้านี่ก็ เขียนเอาเลยเด้อครับ
บ่ บ่เออแม่นแม่นแม่นถูกต้องแล้วครับ อืมอืม
ถูกจ้า
อันนี้เนาะ
นี่นะครับ
นี่ครับ
อันนี้คือเด็ก
อันนี้เป็นเลขผีอำ
ผีอำผีอำนะครับ
ผีอำเด้อพี่น้อง
ครับ กับเครื่องรับเครื่องตื่น
เบิ่งเอาเด้
ครับ
อมากระจัดกับพาน
เบิ่งเอาเด้อครับมักกะจัดขัดกับพานคือว่าล่ะ
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
อืม
มักตัวใดน้อผู้ฝัน
ครับผม ครับโอ้ผู้ฝันนี่จัดเบิดเลยเด้เนี่ย
จัดเมื่อเล่นบ่ครับเนี่ย
แมน
อืม
จัดไปเรียบร้อยแล้ว
ถึงมาเข้ากับเลขคำนวณเจ้าของ
<laughs> แมนเขามาเข้ากับเลขคำนวณเจ้าของผม
ครับ
ก็ได้จัด
จ้ะ
แต่ว่าเลขงามอยู่เด้เนาะ
งามจ้ะ
ครับผม
อืม
งามครับผม
ตัวนี่
เลขงามเลขงาม
แต่ว่าเฮาสิถูกผี
ห้าเจ็ด
หลอกหรือบ่ถูกเฮาก็บ่ฮู้เด้อครับ เป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ
อืมแค่แนวทาง
ตัวนี้ นี่เป็นแค่แนวทางซื่อๆ
เพิ่นก็บอกมาแบบนี้
ครับ แต่เพิ่นบอกมาแบบนี้ แต่ว่าเฮาก็บอกไปจั่งซี้ล่ะ แต่ว่า <laughs> อ่าสิถูกหลอกบ่ถูกหลอกเฮาบ่ฮู้
กลางเว้นกลางคืนเนื้อเพียม
<laughs> เออ ช่วงเช้าครับผมแม่บ้านเพิ่นไปตลาด
อืม
ครับทางนี้ก็ตื่นสวยกว่าหมู่ล่ะวะบ่แม่นขี้คร้านเด้ครับ ตามเวลา
อำอำ
เออ
ตามเวลา
ยังไงโชค
เออ ตามเวลาตื่นไผตื่นมันนะ
ครับนี่ ครับ
อืม
โอ้เด็ดเด็ดเลยเนาะ
อืม
อืม
เม็ดเดียวโคโลเลย
สามตัวเม็ดเดียว
สามตัวตรง
เม็ดเดียวคอรอ
ตรงนะครับ
ครับ
เด็กงามอยู่
อืมเอาขอบคุณเซียนเตี้ยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ